สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะฮะ มาอยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับ มาดูที่ลงกันนะฮะ นี่ครับ โอ้ ที่ลงของเสี่ยมิมนะฮะตรงนี้ เอาเสี่ยมิมทำอะไรชี้ไม้ชี้มืออะไร สวัสดีครับ เสี่ยมิมครับ เสี่ยมิม ล้ออะไรไม่ใช่ล้อเหล็กแล้วทุกวัน ล้อหลุด ล้อหลุด <laughs> โอ้ที่ลงเสี่ยมิมก็นี่ครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ อ่ะ ดูฮะ ผมแถวๆนี้เลยนี่ โอ้เสร็จ เอือบ โอ้เกือบครับ ดำกรีนครับ ดำกรีม อันนี้ครับรถไถก็เป็นรถไถของป้าตุ้งนะเหยียบน้อยเหยียบน้อย เออ เอกเอกเอก อ่ะโอ้ ไปปิ้งไก่วะ ปิ้งไก่วะเนี่ย เสี่ยมิมสบายเลยครับเสี่ยมิม ได้ที่เทแบบจ้อๆแล้วฮะ เสี่ยมิมก็ เป็นทั้งนายหน้านะครับเป็นทั้ง ผู้ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ เป็นทั้งผู้คุมงานนะ หลายหลาย อย่างนะฮะ คนขับรถไถก็เป็นวัยรุ่นสร้างตัวครับ เรียกว่า มือฉมังเหมือนกันนะครับดูครับ ฝีมือของการขับรถไถของเขาถึงว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นสร้างตัวก็ หาประสบการณ์นะครับ คนเรานะถ้าขยันครับไม่มีการอดตายนะฮะ ไม่มีการอดตายถ้าขยันนะครับงาน เราต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆรู้ไปนะครับ ค่อยๆศึกษาค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราขยันไปอยู่ตรงไหนมันก็ไม่อดตายหรอกคนก็รักเขาชอบนะครับ สำหรับ การทำงานของ วัยรุ่นทุกวันนะครับ นี่ครับโอ้คล่องตัวเลยนะฮะ คนขับรถไถครับคล่องตัวมาก อ้าวปึ๊บ เอ้ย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 โอ้ ไป โอ้ อ่ะโอ้เจ้ากอแกก็ขึ้นไปฟันต้นไม้เลย เอาต้นไม้ออกนะครับ มันติดหัวรถนะ รถไถก็ใช้L 5000นะครับ L 5000เป็นรถของ6ล้อดำกรีนเองเลยนะฮะเดี๋ยวนี้6ล้อดำกรีนก็ มีครบชุดนะครับเรียกป้าตุงนะครับ รถไถรถแมคโครรถ6ล้อ มีครบชุดนะครับ นี่ครับการทำงาน ของ ทีมงาน6ล้อดำกรีนนะครับ แป๊บเดียวครับกองหนึ่ง อ๋อ เสี่ยมิมสั่งเทตรงนี้มันก๊อปตลอดเลย
นี่เดี๋ยวไปนู่นเอาโอมออกก่อน
อ๋อจะถมไหม
ไปนู่นอีกเดี๋ยวเอาโอมออกก่อน
ครับหีตะโนนใจยายแตกแล้วนี่ เนี่ย
เฮ้ย จะไปไหน อ๋อ
มัดสภาไปดิ้ง
โอ้ว่าจะแตก
เทปมัดสภาเบ้ย มันนานหลายปีมัน
เดี๋ยวแกจะย้ายไป
อ๋อ แกยังเสียดายอยู่ยังจะย้ายอยู่นะครับ
ได้โอ
เสียดายโอ่ง อ่ะ มาดูครับ ตรงนี้คันนี้จะรอดไหมนะ
พากันเลี้ยวมีแต่เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวไม่คืนพวงมาลัย มาตรงนี้ปุ๊บไปนู่นหมด คืนไม่ทัน
<laughs> คืนไม่ทัน
ไปดูเลย
ตรงมีสองที่นะตรงนั้น
ตรงนี้กับตรงนั้นครับ แต่คันนี้แรง
จะรอด จะคันนี้แรงนี่
แรงแรง
โอ้
ถ้าคนขับเข้าใจหน่อยนี่วู
เนี่ย
แรงมาก
แต่ว่าคันนี้มันหนานะนี่มันบึกบึนนะนี่มันใหญ่ด้วย
คันนี้แรงครับแต่คนขับอาจจะอ่อนหน่อย
คนขับมือใหม่มือใหม่อึ๊บเอ้ยเอ้ยอยู่ไหมครับอยู่ไหม อ้าวเครื่องดับเอ้ยไม่อยู่ครับพี่น้องมาแล้วอ่ะ
เนี่ยเลี้ยวแรงเกินเห็นไหมครับ
มาแล้วส่งน้อยส่งน้อยเหยียบปึ๊บเอ้ย โอ้โอ้แรงแรงเหมือนกับเสี่ยเมียมพูดจริงๆนะ แรงกว่าเจ้าเกาะอีก
โน่
อ๋อ เสี่ยมิ้มว่าถ้าคนขับเข้าใจนี่ รถคันนี้แรงมาก
แรงคันนี้แรงมาก
195
แรงแต่คนขับไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ถ้าคนขับเก่งๆนี่ แรงใช้ได้เลยครับ
อย่างนี้แหละคนเอาแบบนี้แหละคนจะได้สู้งานหน่อย แต่ว่าถ้าคนเป็นงานแล้วก็แล้วแต่ครับแล้วแต่พี่น้อง
ลีลา
ฮะ
เป็นเรื่องลีลาป่ะ
แล้วแต่พี่น้องแล้วแต่ฮะ แต่ผมว่าชอบคนที่กำลังที่จะฝึกงานเป็นงานอยากเป็นงานนะครับ
ไม่มีใครเก่งมาแต่กำเนิดครับ
ใช่แล้ว
ต้องฝึกฝนประสบการณ์
เดี๋ยวมีว่าไม่มีใครเป็นแต่กำเนิดครับต้องค่อยๆฮะ ฝึกหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ นี่อย่างเช่นคนขับรถไถครับวัยรุ่นสร้างตัวพี่น้อง เห็นไหม เขานี่ มีความคล่องแคล่วหันซ้ายหันขวา เอ๊บเอ๊บเอ๊บ นี่ฮะ
ใช้ได้เลยครับไอ้ตัวเล็กนี่
ตัวเล็กก็
ถ้าขยันหน่อยไม่กินเหล้ากินยานี่ อนาคตไกลมาก
เสี่ยมิ้มว่าคนนี้นี่ใช้ได้ครับ เรียกว่าต้องเอา มาอยู่ร่วมงานให้ได้ฮะ นานๆนะฮะนานๆ ต้องเอามาร่วมงานอยู่นานๆนะครับ เพราะว่ารถใหม่ฮะ รถไถก็รถใหม่นะ รถป้าตุง ตรงนี้อู้ น้ำออกเลยตรงนี้เป็นทางน้ำหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทางน้ำที่เขาใช้น้ำตลอด
นี่น่ะเสียดายขี้วัวนี่น่ะ เอาไป เอารถไถดันเอาอ่ะ
เดี๋ยวผมเทศทั้งพี่ก่อนก็ได้ไอ้ทั้งคุณมีเวลาใช่ไหม
ตรงนี้ก็น่าจะหลายเที่ยวอยู่นะครับตรงนี้ น่าจะปูพื้นให้เต็มแถวนี้น่าจะปูหรือเปล่าอันนี้ โอ้ <laughs> โอ้ ต้นยางครับพี่น้อง ตายตายตาย อ่ะกรีดไปทุกต้นนะพี่น้องดู นี่ครับครั้งแรกที่กำลังที่มาเห็นต้นยางแบบ อย่างนี้ตรงนี้ ต้นยางที่เขาเพาะไว้หรือเปล่า เนี่ยน่าจะเป็นต้นยางที่เพาะไว้ แล้วก็ ไม่ได้เอาไปปลูกนะใหญ่ขึ้นก็ต้อง กรีดเอาอะพี่น้องอะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ปรึกษาหารือกันก่อน เสี่ยมิ้มจะไปทางไหนต่อ นี่ก็หน้างานของเสี่ยมิ้มไปเรื่อยๆครับแถวนี้ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ